ต้องแต่งงานด้วยเหรอ ได้มาก ทำงานนะ สวัสดีค่ะ ทุกคนคงจะทราบกันดีแล้วนะคะว่า มีชื่อเสียงที่โด่งดังด้านธุรกิจ และดิฉัน ดิฉันเองก็จะสนับสนุน ผู้หญิงคนนี้ ผู้หนูนิตา นิตา ว่าที่ แม่ค่ะไม่ต้องการเป็นของก่อน ฉันไม่ยอมกลัวอะไรแต่ ว่าแต่เขาให้อะไรกับข้าวหรอ ก็ในช่วงเวลาเดียวเนี่ยแหละ ทุกอย่างเลยจะรัน
Yeah.
Let's go.
นี่เห็นว่าตัวละที่นั่นเราบุรีเราก็เป็น
อะไรวะ อะไรวะฟังไม่รู้เรื่องเอาค้าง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 
Let's go.
โอ้ย ยิงตายยังค้างอยู่แล้วมาเล่นเกมนี้อีกโอ้ย โอ้ เออ
เรื่องนอก
เอาโดรฟังบ่รู้เรื่อง โอ้ฟังบ่รู้เรื่องโอ้วงเห็น วง เออ มีกระป๋องไหม เออเอาค้างค้างค้าง ไอ้ค้างเป็นสิ่งไม่ดีนะอย่าค้างอย่าค้าง กินยาน กินยานเร็วกินยานไปเลย กินอีกกินอีกหมั่นไส้กินแม่ง กินยานไปเลย เอิร์ธเออ มีศัตรูรู้สึกลำบากขึ้นเยอะเลย ไม่ใช่หรอไม่ใช่เก้ามม มาทำไมนี่เออเออค้างค้าง ยิงกันไปเลยด้วย อ้าวตายไปแล้วอ้าวมีคนตายแล้วเหรอ โอ้ยยิงค้างๆอยู่ โอ้ย โอ้ย เกมพับจีกับจีไฟ เฮ้ยมีตู้แลกของคืออะไร เกมนี้เพิ่งเห็นว่าเนี่ยมีตู้แลกของด้วย โอ้ยแหลกกระแหลกเนาะ เห็นมีใครคนไทยดิ สุพรทำไมเขาพูดกันแปลกๆ อ่ะฮัลโหลฮัลโหลฟังมาหูเรื่องฮัลโหลเออ โอ้ยค้าง โอ้ยเป็นโทรศัพท์ไม่มีแรมเลย เล่นยังไงให้โทรศัพท์ไม่มีแรม โอ้ยแล้ว เฮ้ย อ๋ออะไรเนี่ย อู้ อู้ โอ้โอ้เออโอ้ โอ้ เอาเพื่อนดาว เพื่อนดาว เอาค้าง เพื่อนอยู่ข้างนอก เพื่อน เพื่อน ไปเร็วเพื่อน โอ้ยโอ้ยวงแรงโอ้ย โอ้ยเพื่อนสำคัญสุดโอ้ย โอ้ยโอ้ยนอน โอ้ย เหนียว หิน เอาค้างค่ะเอา เอาค้างค้างค้างเอาค้าง ค้างค้าง
We are number one.
อ่า อ่า no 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 โอ้ค้างโอ้ย โอ้ยเกมเกม อ่าค้างค้างค้าง โอ้ ฟรีไฟไม่ค่อยชอบชอบค้างนี้ ไอ้เสือมันยืนแอค ยิงได้ไหมนี่ ยิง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  หมั่นไส้หมั่นไส้ โยนลงไปมันไร้ค่า ไม่ต้องเห็นหรอกมึงอ่ะอืม อืมไม่ต้องเห็นหรอกมึงอ่ะ อืม อืมโอ้ยแหลกแหลกแหลกโอ้ยแหลกแหลกโอ้ย